ตะข่ายตากปลา สามารถพับเก็บได้ค่ะ พับเก็บได้ อันนี้เฮาก็รูดซิปขึ้นมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหว๋วพาพี่น้องมาตากปลาค่ะ ปลาลงโต่งพ่อใหญ่ค่ะ ปลาลงโต่ง ให้พี่ให้น้องกินกะเหลือแล้ว เฮ็ดปลาร้ากะเหลือแล้ว ยายแหว๋วก็เลยหมักสิตากแดดไว้ถ้ากินดนค่ะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์การตากปลาของยายแหว๋ว ปิดเปิดได้ค่ะ ทางข้างนี่ก็รูดซิปเข้าได้ค่ะ เวลาตาก เฮาก็รูดซิปลงมา เป็นชั้นเป็นชั้น ง่ายสะดวกค่ะ แมงวันบ่ได้ตอม ตากปลา ห่าลางเทื่อ แต่กี้ยายแหว๋วบ่ทันได้มีอันนี้ ตากกระด้งจั่งซี้ เอาไปวางไว้อันหลังคาเฮือนนั่น แมงวันมาเป็นกองร้อยกองพัน จักว่าหัวเขียว จักว่าหัวดำ บาดนี้ขี้ใส่พร้อม บาดเป็นขี้ไก่ขางขี้ใส่พร้อม คันปลาเฮาเอียบบ่ได้ค่ะ มาเบิ่งวิธียายแหว๋วตากปลาเด้อค่ะ ยายแหว๋วก็เอาปลาใส่ชั้นเรียบร้อยทุกชั้นแล้วค่ะ ทั้งสามชั้น ได้ปลานำกันสามชั้นค่ะพี่น้อง หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น บัดทีนี้ยายแหว๋วสิรูดซิปขึ้นไป ปิดปาก แล้วไปแขวนผึ่งลมผึ่งแดดไว้เด้อบาดค่ะพี่น้อง ตากแดดเดียวก็พอ ปลาแดดเดียว เสร็จเรียบร้อย ยายแหว๋วสินำแขวนใส่ชายคาหลังบ้านนี่ล่ะ รูดซิปได้บ่ค่ะพี่น้อง ชึบ ปิดแมงวัน ป้องกันแมงวันเข้าไปเหยียบไปย่ำไปตอม เรียบร้อย พร้อมไปตากค่ะ บัดยายแหว๋วก็สิไปผึ่งข้างนอกได้บ่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปผึ่งปลากันได้เลยค่ะ ภาชนะตากปลามื้อนี้ เป็นรูปแบบของตะข่ายผ้าแยงสีเขียว ยายแหว๋วก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ